เว้นออกแล้ว สบายดีสวัสดี FC ทุกคนสบายดีตอนเช้าๆตื่นเช้ามากะป้าทุกคนเลยอากาศนะโคตรหนาวเลยหนาวอหลีอหลอมื้อนี้นะลมหนาวเมื่อคืนนี่ก็หนาวทุกคนเมื่อคืนนี้ห่มผ้าสองผืนยังหนาวอยู่น้ำหมอกตกแห้งเมื่อคืนนี้นะพิลึกอะไร ตื่นเช้ามานี่ก็หาล้างหน้าล้างตาแล้วแล้วทุกคนเอ้ย ทางอันหัวหน้าปลาซิวเพิ่นก็ไปลัดเสาทุกคนจุมคอยกะ อยู่บ่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาแต่ละเช้าสิไปหายามม่องยามกับดักเทียน ซุมคอยเสื้อปะไว้เมื่อวานนี่แหละทุกคนเลย ไปเดี๋ยวไป รอลุ้นเบิ่งน้ำเดี๋ยวทุกคนว่าซุมเฮาอัน เสื้อกับดักมื้อนี้นะมันสิได้สิหมานซำเลยเนาะ มันอยู่มานอนกันทุกคนเลยเมื่อคืนนี้สนิมนอนกับสาวสีท่าเพิ่น ตื่นมางมเบิ่งอันเบิ่งเต็นท์นี่นะจนเป๊ะหมด น้ำหมอกตกแห้ง หนาวหนาวหนาว นี่บอลตาปะซิวกับเม่ อูนะแขนไว้แต่ซื้ออูนะ
แขนไว้อันนั้นจะซื้อดอก
แขนไว้แต่ซื้อแต่เก่านะเพราะอยู่นอนอู้บาคำคำมากะ เอาไปนอนน้ำเม่คือเก่าอย่าเฮ็ดเพิ่นนี่
ต้มน้ำกิน
ต้มน้ำกิน น้ำกินหมดละ
มาแล้ว
ทุกคนหลังจากที่ล้างหน้าล้างตาแล้ว จะมาจีข้าว ข้าวกะสาวสิทาเพิ่นนึ่งสุกแล้วทุกคนเอ้ย จีข้าวทาไข่มื้อนี้ ปั้นทุน เมิดพร้อมติบหนึ่งนี่ <laughs>
อิ่มจนห้องแรกแล้วกินหมดทุกมื้อ
เออ อิ่มฮอดมื้อแลงผู้ใดนี่ปั่นวงใหญ่เลย เดี๋ยวทานหัวหน้าปลาซิวเพิ่นมาละจะพาเดี๋ยวไปยามโมงทุกคนเลย อันนี้กินห้องท้องไว้ก่อน
นี่อีตานี่แหละอันนี้ก่อนนี่มันเคย
ลูกมันตีน ส่งมาลูกเราไป
ไม่ปิ้งก็จะซ้ำละพี่ ยาวหดบ้าน
เดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้
มีนะพี่
เยอะ เนี่ยอะไรนี่
<laughs>
ว่ามาให้อย่างเด้อ
อย่าไร้ทาส ความผู้ปีผู้
เอาเงี้ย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 
แต่ปลาซิวมา
ครับครับ
ที่ท่านเราทั้งเตาไปจ้ะ
ขาดไปจำเด็กแม่ คุณจะได้ได้ที่เหนียว
เฮ็ดเสียงมันเลย
แข็งเลย
เนี่ยพูด
เนี่ยเธอผู้
กี่เข้าทาไข่ทุกคน มีแฮมได้จนไหม มาทาไข่มัน
ปรุงแล้วบ่ไข่นี่
ปรุงแล้ว
มาดังครบจากบาทก็ได้มีพอเลยแต่ แล้วก็ทั้งหมดตอนนี้นะ
ไม่ทางนี้
นี่เราก็คอยโมมาอันตา
มันดื้อเหี้ยวแหละมันดื้อเหี้ยวมันก็เมื่อ
โอ้ยมาจับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยย้อยแล้ว เอามาไหมอันมาไหมอันนั้นนะ เอาหม้อเอาถ้วยหม้อถ้วยนั่นไว้ไว้
เอาเนี่ย
โผดเลยลุกโลอยู่
ยาวจะหูดดินนั่นได้
โอ้โห กินมาเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยก็ยังไม่พูดจอย
ช่วยด้วยช่วยด้วยยังขโมยอยู่
ถ้าไข่มาไข่เมื่อคืนนี้
อืม
บักดำรถไข่กะ
มาเถอะมาแต่เช้าอ่ะ ไอ้มาละ
ดีได้ มาหลายผ่านพี่ท่าน
ขุดไว้แล้วแต่คืนนี้
จี้ก็
เงินเงินเงิน ได้ไปทึกแห
ถ้าไม่สองมือเน
จุ่ม
วครับ
อะ
เกยเยอะ
มีพวกเกอ
เฮ้ยละ
น่ะเฮ้ยชุดมันกระด้างกันยัง
ข้าวจี่ก็จะเป็นก้อนนะ แต่พอแต่มันนะ เมื่อคืนนี่กินซุปเห็ดกระด้าง
เห็นนะนิ่มกินกับชุบเพชรนะ
ยังอยู่บ่
อุ้ยลายมาลาย แซ่บเป็นนะ
ที่ได้พักก็ คือมด
แม่ผักตุกุท่านแก้เต็มแก๊สอยู่ฮะ
พักหลายช่วงนี้
มาคืนเดียวเพื่อพักมาลาก็ได้
ผัดลายผักก้อนนี่เชียวเก็บอ่อนเลิงๆมัน
มือกับมือทุกคน มานอนคืนนึง ลงได้หรือบ่น้ำนะน้ำไม่อาบคืนนี้นะ
ได้ลงเดียวแล้วมั้ย
บ่ จังน้อยจะพยายามมองทุกคน แต่ไปซิวเพิ่นยังหนาวอยู่
จำหูมาเงาเลย
เมิดบ่ได้ตาใหญ่กว่าท้องก็ได้ดิ
อ้าวชูมันมีเยอะจริงๆโกงจัน
เอาเป็นแต่แซ่บก็แล้วนี่
น่าซ้ำมันเบิ่ง
ปันใหญ่อะไรอันนี้
มันกินน้ำมันอะไร
เต็มตื้อสามมาเลย
เขาจีทาไข่
ทุกคนหลังจากที่ปั้นทุนยาแล้วก็สิได้พาเดียวไปหายามมองหายามกับดักนะเดี๋ยวไปรอลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคน ว่ามันสิได้สิหมานพี่แล้วเนาะ ไปน้ำบ่อนี่กะ ไม่สน มีดเท่าไหร่มีเห็นเลย ตัดเอาสาร
นี่ดำๆนะมันคือเห็นอยู่รถฮัน
มีดำเล็ก
หลังแรกแห้งมานบ่
ยามหลังแรก
คือมีแต่ตึง
<laughs> พี่เลอนูแดง
หนูแดง
หมานตัว
เห็นบ่มันนี่คอ
หลังแรกแหกหมานมัน
มา
ไป
ไปไป
เดี๋ยวไปลุ้นมังดังต่อไปวันนี้ มาละหลังแรกกะ เอาไปเลยอีก
เอาสารก้อนแกงขึ้นมา
เอาสารป้าสารทางนี้นะงามงามทุกคน มีแต่อัน
เลิกกระตาบ
ลุ้นลางต่อไป นี่เลยนี่เลย
หลังที่สอง
มาเนี้ยมาที่ชอบ
มานี่ละ ปิ้ว
จะพ่อมานะอยู่เนี่ยโอ้หนูท้องขาวได้เลย
หนูพอนะ
ดองข้าวอันนี้
ปิ้งมันเลย
เมื่อกี้นี่หนูแดก
หนูท้องขาวโอ้หลังที่สองกับหมานทุกคน
คนมานเซอร์
ห้ามก็ห้ามต้องอี
ทำต้งอีปลา
เออ <laughs> มัน10หลังนี่นอกกันนะ
เกาหลางหลัดชิดพิเศษนั่นเลย
เก้า
ไม่ได้
ไปลุ้นเบื้องหลังต่อไป
มีแต่นะเนาะ
ทางก็ได้ 3หลัง
ถ้าอันที่ห้ามไปเจอเด้
กระยาม3หลัง4หลังเนาะ
ที่ท่านได้แบบ
ครับมันจะหอดที่เกาหลาง ที่เยอะเลย
คือ
มาที่ขึ้นอยู่
กับดักกะยำแล้วเรียบร้อยทุกคน มานซองโต <laughs> หนูแดงกับหนูหวาย โซนหัวหน้าปลาซิวเพิ่นก็ลงน้ำทุกคนเลยหายามมอง ตอนนี้หัวหน้าปลาซิวเพิ่นก็ รอยามมองมาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งปลามองก่อน ว่าได้ตัวเดียวนี่ บ่เลยกะ ปลาพี่แต้มบ่ โอ้ปลาตองส่วนหลาย ปลาพวกนี้นะปลากด โอ้ปลากดกระถือทุกคนปลากดหรือปลาคอเท่าปลา เป็นปลากดบ่
กดกับปลาจาก
ปลาจาดบ่นะ เฮาว่าปลาพี่แต้มไม่แม่นบ่
ปลาไก่
ปลาไหลไก่
น้ำตาล
ปลาเสียงลม มื้อนี้ลมก็อันนี้เนาะ
ต้ม
ต้มน้ำแจ่วน้ำใส
โละผัก ผักกับมีช่องโหสามโหคือแก๊ก
หนูกระมานอยู่เด้สองโตปลากระมานอยู่
กับปิ้งหนูไปน้ำปลานนแก้ว
โถขี้เหี่ยวอยู่ดอก
อีหมดกินนี่มด หนึ่งเด้อเสือเด้อ
มองปลาซิวอันนี้นะ เบิ่งปลาซิวนะ
ปลาแซ่บถึงมันนะ
ปลาซิวป่านะป้าตัวใหญ่ช่ำ2 นิ้วนี่
ปลาดุกปลาโคต
ตัวง่ายขึ้นจัง
เท่าส่วนหลาย ตัวนี้จะโอ้เลยกินมันอันนี้
มือสุดท้าย กินแล้วแล้วก็ย่าง
เปียแล้วเด็กน้อยกะกินมื้อนี้ขี้มื้ออื่นแม่นขี้มื้อนี้
กินมันนี่กินมันนี่มีเท่าเทินเยอะไหม
คนมีมานกินมื้อนี้ขี้มื้ออื่นคนมานแค่แน่กินมื้อนี้
กินมันได้ขี้มันนี่บ่ มาแล้วเด้ปลาตองนี่ปลาตองทั้งหมด เห็นบ่
กิน
ปลาแปลกแต่เพิ่มอยู่ตรงไหน
อ้าวมีมานแค่ว่ากินมื้อนี้ขี้มื้อนี้ แล้วก็ไปหากินใหม่ก็ได้ กินมื้อนี้ขี้มื้อนี้เสียโอ้ย
หาเช้ากินค่ำแต่ว่าไม่ได้หาเช้ากินค่ำเดี๋ยวนี้หาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้
ที่เดี๋ยวนี้
ปลาตัวปลากดเพื่อตัวเยอะก็แล้วนี่ ทำ3 นิ้ว
แกงก็แกง
ปลาเพื่ออันนี้นะ อันนี้ปลาพี่แต้ม้เนาะ
ปลาบีแต ม
ปลาแต้มนะข้างแสกกันเลย
ตัวเยอะ
มานำนายพราน
ปรากฏได้ 2ตัวนึง
มานำนายพรานน่ะแน่นอน
ผ่านปลาซิวนะ
ต้องได้กินแน่นอนป่า บตัวหนึ่งกับสองโต
แน่นอนกินมื้อนี้ขี้มื้ออื่น
ว่าเออตัวนี้ก็มี กินมันนี่ขี้มืออื่นได้มาผ่านปลาซิวได้ ขี้ดุไม่ได้
<laughs> มีมา
มาน่าได้กิน
ขี้ดุนี่อด ท้องห้องโลด มันปรากฏอยู่เนาะ
ใช่
เมื่อเท่านั้นแหละซื้อไข่มาสำห้องไว้
ครูพิดินละ
โยมันจะให้
ให้ชอบกินใช่ไหม ใช่รถ
บ่เอาพี่สาวคือสี่บ่
โอ้
โย่
คืนนี้จัก
คือเต้นยังมีเป็น
คืนนี่นะจักลมพัดแห้งบ่เลยจักไปเลยละเต็นนี่
มาได้ มายุยุยุ
กลึกกลึกกลึก
โอ้ย
ว่าเสงลมบ่เลยเสงไปเลยเด้เต็นนี่เด้
เอามามันเฮ็ดก็จะมีคอ
เลวหายตาประชิวอยู่สิไปเห็นโอ้ย
เนี่ยคนเยอะเดียวได้มา
จึงพ่อแล้วเบิ่งจะเฮาเยาะแม่แต่เต็นบ่
มันเคยเยอะแล้ว ย่าแล้วเยอะเมเท่าละ
อย่าแล้วเต็นยังตีงก็รักกระดอคืนนี้
อยู่มาจะเฮานอนน้ำ
มาเขย่านิ่มมาเขย่าเต้น
ว่าซ้ำ
ว่าเสียงลมแห้งนะลุกมาเบิ่งแล
ซ้ำหมูนะ ว่าแล้วซ้ำหูลูลูหูลูลู
กัน ล่มโมโดนจะตีนฉันตีไงสื่ออุ้มไปฟ้องเป็น
โอ้ไม่ นี่ทุกคนตอนนี้ซุมเฮากะปิดปลามองแล้วเรียบร้อยปลามองกะ
โอ้แต่ถ้าลงแล้ว
ได้หลายเติบได้ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้นะ
เยอะ
เทาะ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 
อันนี้คือผลงานของซุมเฮาทุกคนเชือกกับดักกะหมานอยู่หนูสองโตเพราะว่ากับดักนี่มันมีหลายไปเลยทุกคนเลย
ป่าเขาก็ได้หลายเลยเนาะ
มีแต่ปลาแซ่บทั้งนั้นเนาะ มาจีหนูก่อนทุกคนเอ้ย ทางนั้น เขาสาสิท่าเพิ่นปิ้งป่า
เชื่อคือต้มน้ำกินเมื่อเช้านี้
เด้อยู่หม้อหนึ่ง
เชื่อ
แม่โซปะทั้งเลย
กินน้ำเลย เชื่อ
มา
จอกหามา พูดมาพูด ไอ้ตาพูด
เชื่อ
เป็นบ่ได้จีหนูเดี๋ยวไปเคยจี้ครับ คนบักสูงๆนึงก้มชีวิต ไม่ละจีทางนี้
ดาวสมอนี่ เดี๋ยวที่โน่นวาด
เอาตัวนี้พรหมการจักเลย
จะปิ้งให้มันได้3-4ปิ้งพู
3 ปี 4 ปีปีไปซิ่ววะนี่
ป้าปรากฏเพิ่นเป็นแต่แซ่บก็ดอก
ป่าก็จะเคลือกินมันนะ
เพราะฉะนี้บ่นี่นานปิ้งนี่นาน
ขอบใจละลายเด้อ
มือสาวบ่
เอามือคอยต้นอัน
มือสาวบ่ต้องได้
ต้นแม่
ปีนั้นได้
เร็วเดี๋ยว
มือคอยไปต้นแม่บัดเธอหน้าเขาเบี้ยวมานำอีได้
มือสาวบ่ต้องพูนมันเนาะ
ปลากะ เขาสาวสิทาเพิ่นหนีบแล้วเรียบร้อยนี่มีสี่ปิ้ง ปิ้งนี้เราคอยเยอะกว่าหมู่ ปรากฏ
นี่นะ แล้วตำแจ่วเสิร์ฟผักหอมเสิร์ฟมะเกาะ
ผู้ชายผู้เดียวลงกลุ่มทีมงานอยู่เนาะ
โอ้กุ้มไปเชื่อดิ ปลาตัวหนึงก็กุ้ม มาต้มเสื้อน้ำลายๆแล้วก็ จำเพื่อจำมัน
เอาเลิกก็ค่อยมันเป็นเจี๊ยเลย
โกย เฮากินทับปลาเจ้ากินทับผัก
อืม
กับน้ำหันได้ยินเขาเว้าอยู่ใดแต่ปลาซิวนี่ใด เรื่องโด่งดังอยู่อั่น เอาอันเครื่องกระเหาะกระเตะเลยได้เครื่องป่าของดง้กับ <laughs> ผู้สาวบ้านกระตองนี่
โอ ย เถิงไปเลย เถิงไปเลยโด่งดังนั่น
ก็ได้แนวอยู่แนวกินแม่ผู้สาวบ้านกระตอง เขาเว้าเซลๆ
เพ้อเบา
เฮ้ยเยอะปิ้งปลาเฮาเล่าละ
เป็นเบาละเป็นไปกินปีกป่า
พอแล้วอัน
โอ้ยทางนี้ไม่พอเอาทางนี้ลงอีละพอรถกับโอ้ย ฮ้อน
ไม่แล้ว พอเวลาก็ลุกป๊อบแป๊บ เยอะหนาวเยอะไปเยอะโชว์พวกก็เยอะ มอยมอยกับชีวิต จำเจ้าคนก็ ที่คงมาแต่บ้านคน
ปิ้งปลาเฮากะ เคยจะสุกแล้วเนาะ สี่ปิ้งห้าปิ้งทางหนู ปลาตกปิ้งปลากดปลาแซ่บเลย หนูก็สองตัว ทุกคนปิ้งหนูปิ้งปลากะสุกแล้วเรียบร้อยปลากับมีดตัวเยอะๆทั้งหมดได้ นี่ละปลาแซ่บ กินข้าวกินน้ำยานี่จะได้เดินทางมือได้นี่ เลยจากพวกบอนอันหอนไม้อันนั้นพวก มันไหนเข้า ไก่ทะได้
ไก่โลด
นี่จะเป็นที่คือปลากินข้าวเช้าลูกหลานนั่นนี่นะปิ้งปลา ลูกเคยกินปิ้งปลาต้มแจ่ว หนูชอบปลาหากินได้ดีไม่แห้งไม่แห้งนะวันนี้กินข้าวกินน้ำแล้วก็เมื่อ หดล่างผ้านะเลยก็เดินแล่นแม่นกระโดดหดยาวถึงหื่น กินจะเจ็บเล็บอย่าโป่ย
จะขึ้นกับที่หอดอยู่
ไม่เลิกใครลักอัดอยู่นั่นบ่
มันก็แดง
เอาเสียดูนี่ มาเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำทีมงาน
กินข้าวตอนเทง
คน กินข้าวเช้า
ปลากดตัวใหญ่ๆ ปลาแซ่บๆ
กินข้าวเช้ากับประมาณ
ปลาเกี่ยว นี่ก็จำมันหมดเด้อ
แจ่วกับแจ่วมะเกาะ
เดี๋ยวจะแซ่บอี
โอ้ยเธอเจ้าเบย
ไม่ค่อยๆ
เลย อันนี้เนาะ
จะ เบอร์หนึ่งขึ้นไปใช่
อันนะ กินแล้วนะกินแล้ว ก็ห้องเอ้าไม่จำทาง
โอ้ลมแห้งมันนี่นะ
ส่งข้าวสวย
ชุกบ่ชู ชุกบ่นี่เนาะ
ทุก ทุก กินข้าวลมโห แดดแก่ละ
ให้น้ำมึกอยู่ตามทางเลยนะ แดดนี่ เยอะน้ำ
กินน้ำไปแล้วเนาะ ยังกินน้ำร้อนนะ
เบิ้ง ห้ามกินหำมัน
เขาเยอะอยู่ยันเมา ตัวการก็เยอะหำมาละ
ทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวทางทีมงานก็หาเก็บเครื่องเก็บของขึ้นรถก่อน สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอจบสำนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอบใจที่ตามและรับชม ขอตัวก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีได้